วันนี้นะคะจะมารีวิวพัสดุเทรดอันนี้สมัยอีกไหมคือ น้องเรามันเขียนเล่นนะเห็นไหม ก็คลิกคีนะคะ แล้วก็แบบขอบคุณนะ ก็เริ่มนะคะ คือยังไม่ให้ชื่อที่อยู่ที่เราแม็กเพราะว่า มันจะแบบก็ไม่รู้ว่าอยากแม็ก <laughs> อันนี้ก็จะเป็น YouTube ไอ ดี แล้วก็ ไอ จี ก็เขาบอกว่าอยากได้กล่องนะคะ ก็ได้ซองเยอะแล้วก็จัดให้เนาะ ก็รีบนิดนึงนะกล้องหลังอัดไม่ได้นะนี่จะเป็นของเทศนะคะ ของแถมรอลุ้นเนาะ เออแล้วคนที่เทรด คุรุมะนะคะ เขาบอกจะส่งวันนี้เพราะเราถามว่าส่งหรือยังเขาก็ไม่ตอบนะคะ อาจจะหลุดจองนะ สโลนะ ค่ะก็ ค่ะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด subscribe ช่อง channel YouTube ให้เราด้วยนะ แล้วตอนนี้นะคะของทุกอย่างหมดแล้วนะคะ หมดหมดเลย บ๊ายบาย